เป็นนักปฏิบัติสมาธิอย่าไปติดวิธีการ ถ้าเราไปติดวิธีการแล้วเราจะเอาวิธีการนั้นมาฟัดกัน เสร็จแล้วก็จะเกิดทะเลาะกัน การทำสมาธิเป็นกิริยาของจิต นั่งทำสมาธิได้ เดินทำสมาธิได้ นอนทำสมาธิได้ หรือใครจะแน่จริงวิ่งทำสมาธิก็ได้ ถ้าใครจะเก่งกว่านั้นเอาศีรษะปักลงกับพื้นชี้ขาขึ้นฟ้าแล้วทำสมาธิได้ ถ้าใครเคยไปเยี่ยมสำนักชีเปลือยจะได้เห็น เขาทำสมาธิด้วยท่าทางที่เอาศีรษะปักลงกับพื้น แล้วก็เหยียดเท้าขึ้นบนอากาศ กำหนดจิตบริกรรมภาวนาตามแบบของเขาอยู่เป็นชั่วโมงชั่วโมง บางทีเป็นวัน เพราะฉะนั้นในกิริยาอาการที่แสดงออกทางกายนี่เป็นแต่เพียงส่วนประกอบเท่านั้น ที่สำคัญที่สุดก็คือการกำหนดรู้อยู่ที่จิต ท่านจะเอาอะไรเป็นอารมณ์ของจิต เป็นเครื่องรู้ของจิต เครื่องระลึกของสติได้ทั้งนั้น โดยที่สุดแม้ว่าถ้าหากว่าท่านใด มานั่งประชุมอยู่ที่นี่ท่านอาจจะเป็นห่วงใครสักคนหนึ่งที่บ้าน พอกำหนดจิตดูลมหายใจเข้าออกเข้าออกหรือยุบหนอพองหนอพุทโธพุทโธก็ตาม เมื่อจิตของท่านวิ่งไปหาคนที่ท่านรักท่านชอบอยู่ที่บ้าน มันไม่อยู่กับสิ่งที่ท่านกำหนด อะไรที่มันรักมันชอบเอาอันนั้นแหละมาภาวนา อาจจะคิดถึงหลานน้อยๆหรือลูกน้อยๆคนหนึ่ง สมมติว่าเขาชื่อ เด็กหญิงกอหรือเด็กชายกอก็ตาม ถ้าภาวนาสิ่งอื่นเนี่ยมันวิ่งไปหาตั้งแต่หลานคนนั้น ก็เอาชื่อเขามาบริกรรมภาวนา ทำไมจึงต้องเป็นอย่างนั้น อะไรที่มันติดมันชอบอยู่แล้ว เราเอาสิ่งนั้นแหละมาให้มันติดเป็นเบื้องต้นก่อน เราบริกรรมภาวนาก็ดี พิจารณาอะไรก็ดี เราจะฝึกจิตของเราให้ติดอยู่กับสิ่งนั้นเป็นเบื้องต้น เมื่อมันติดอยู่กับสิ่งที่มันติดเป็นเบื้องต้นแล้วมันก็ไม่วุ่นวายไม่ส่งกระแสไปทางอื่น มันก็ยึดสงบนิ่งอยู่กับสิ่งนั้น ทีนี้เมื่อมันสงบนิ่งอยู่กับสิ่งนั้น มันกลายเป็นสมาธิความปลอดโปร่งของจิต แล้วภายหลังมันจะเกิดความไม่ติดขึ้นมา อย่างภาวนาพุทโธพุทโธหรือยุบหนอพองหนอก็ตาม เราฝึกจิตของเราให้ติดกับสิ่งที่เรานึกอย่างเหนียวแน่น จนไม่พลากจากกัน